สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เออ มีเรื่องมาเมาส์อีกแล้วว่ามีเรื่องมาเมาส์อีกแล้วได้ไปเจอพี่คนหนึ่งนะ พี่แกก็ได้มาแบ่งปันนะ แบ่งปันความรู้ว่า เวลาไลฟ์เนี่ย บางทีเวลาไลฟ์เนี่ย บางทีมันก็พูดแบบว่า พูดคำที่แบบว่าไม่น่าจะพูดนะ ไม่อยาก <laughs> คำนั้นแหละคำแบบที่ไม่บางทีเขาเรียกอะไร เอ ไอ นะ บางทีมันเป็นระบบอ่าคอมพิวเตอร์นะ บางทีอ่ะคอควายสระไม้เอกสระอาเนี่ยบางทีมันแปลแปลไปไปอีกทางหนึ่งแปลไปในความหมายที่เป็นลบ ในเวลาไลฟ์นะ เวลาไลฟ์ด้วย เขาบอกว่าต้องต้องพูดอะไรบางทีก็ต้อง ระมัดระวังด้วย แต่มันก็ยากในคิดว่ามันก็ยากเวลาไลฟ์แล้ว เขาเรียกอะไร ไม่มีเบรกไงพอเราพูดแล้วไม่มีเบรกบางทีเราก็ไม่ได้ ตั้งใจจะพูดนะบางทีก็บางทีมันก็เขาก็โดนมันโดนโดนเตือนมาด้วยเหมือนกันเพื่อนๆค่ะเวลาไลฟ์สดเนาะ เวลาไลฟ์สดใน เพราะว่าไนก็แบบว่าไนไม่มีประสบการณ์ทีนะคือไนก็บางทีก็พูดแบบพูดไม่มีเบรกนะคือแต่ว่ายังไม่โดนทียังไม่โดนแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นว่าทำผิดนะ แต่ว่านะเห็นว่าในไลฟ์ก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่าง่าย ๆ เหมือนกันนะบางทีก็ต้อง ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไนได้ยินมาเนาะพี่แกบอกว่าบางทีคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ที่เป็นอ่าคอมเมนต์ที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นสติกเกอร์เนี่ย เขาก็แบบว่ามันอ่ะเขาจะโดนโดนโดนแจ้งเตือนด้วยนายก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะทำไมคอมเมนต์ที่เป็นสติกเกอร์เขาไม่ให้ส่งในเวลาไลฟ์อ่ะเพราะว่าของในส่วนมากแล้วก็จะไม่ค่อยเจอนะ เออนายก็แปลกใจว่าทำไมมันมีด้วยเหรอแบบนี้ เพื่อนๆเคยได้ยินไหม เพื่อนๆเคยได้ยินไหมนายเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะที่แกก็มาบอกว่าแกก็ไปพี่คนอื่นคนอื่นมาบอกแกอีกทีนะว่าบางทีถ้าคนคนมาคอมเมนต์ในไลฟ์สดของเราคอมเมนต์เป็นอ่ะแบบว่าสติกเกอร์เนี่ยบางทีก็ต้องรีบไปลบ เออนายก็เพิ่ง นายก็แปลกใจ เอ๊ะ มีด้วยเหรอแบบนี้ด้วยเหรอเพราะว่านายก็ไม่นายก็คือแบบว่าไม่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 ได้ไปไม่ไม่ได้ใส่ใจแบบว่าคอมเมนต์ว่าเออจะมีผิดกฎด้วยนะ เออมันต้องเรียนรู้กันต่อไปเพื่อนๆต้องเรียนรู้เยอะเลยแหละ ในไลฟ์นะในไลฟ์นะบางทีอ่ะอ๋อ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะการพูดเชิญชวนนะการพูดเชิญชวนแบบว่าให้จับมือหรือว่าให้แบบว่าปฏิสัมพันธ์กันอ่ะ ก็พูดบ่อยไม่ได้นะถ้าพูดบ่อยทางระบบเขาก็แบบว่าจับว่าเราแบบว่าเป็นการเชิญชวนแบบนี้ด้วยนะในในไลฟ์อ่ะในไลฟ์เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ อันนี้คือนายก็ไปเอาไปเอาไปฟังเขามาอีกทีนะเพราะนายไปเจอพี่เขาพี่เขาก็เลยมาแนะนำเนาะพี่เขามาแนะนำแต่ก็เพื่อนๆครับฟังหูไว้หูไว้นะบางทีก็ต้องมันก็แต่ละคนแต่ละไลฟ์แต่ละช่องบางทีมันก็ไม่เหมือนกันเพื่อนๆค่ะบางทีเราก็ต้องปรับตัวเองนะปรับตัวเองสิ่งไหนห้ามสิ่งไหนที่ควรระวังก็ต้อง ต้องทำเอาเองนะต้องทำเอาเองเพื่อนๆค่ะบางทีก็ฟังหูไว้หูเนาะเขาเตือนมาเราก็ เราก็ฟังอะไรเนาะแต่ของไหนคือยังไม่เจอยังไม่เจอแบบว่าแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นนะยังไม่เจอที แบบเออบางคนก็แบบว่าโดนอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะระงับการอ่ะ การอ่ะเขาเรียกอะไรล่ะ โดนบล็อกการไลฟ์สดนู่นนี่นั่นก็มีเพื่อนๆกันดังนั้นเพื่อนๆกันต้องไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ต้องระมัดระวังให้มากนะครับเพื่อนๆค่ะนายคิดว่าไลฟ์สดคือไม่มีอะไรนะคือแบบว่าพูดแบบว่าเออโอเคสบายนู่นนี่นั่นนะเออแต่ว่าที่ไหนได้พอพอฟังพี่เขาแล้วพอมาคิดถึงสภาพตัวเองตอนไลฟ์นะ ตอนไลฟ์อันนั้นคือพูดแบบว่าไม่ไม่หยุดเลยนะพูดแบบไม่มีเบรกด้วยซ้ำไปบางทีเราพูดเราไม่ได้คิดอะไรไงแต่ว่าบางทีก็ แต่หลังจากนี้ก็คือต้องระมัดระวังในคำพูดนายเป็นนายเป็นกำลังใจเพื่อนๆค่ะนายเป็นกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ